เพง นักวิชาการที่ดินชำนาญการ แล้วก็จะตามด้วยโรงเรียนภูเวียงวิทยาคม โดยท่านผู้อำนวยการวิไลศักดิ์วรรณศรี โรงเรียนอนุบาลภูเวียง โดยท่าน รักษาราชการ ในขณะนี้หน่วยงานที่นำพวงมาลา เป็นความพร้อมเพรียงของครอบครัวภูเวียงวิทยาคมครับนำโดยท่านผู้มาถนอมเงิน ท่านรองผู้อำนวยการชานนท์นามน้อย และคณะครูครอบครัวอนุบาลภูเวียง ต่อไปจะเป็นศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาภูเวียงเข้าร่วมถวายพวงมาลาในภาคเช้านี้ โรงเรียนบ้านนากะเหลืองนะครับ เวียง
ไปเรื่อยๆไปตลาดไปกินก๋วยเตี๋ยวไป
การโรงเรียนบ้านนากันเหลือง แล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูครอบครัว นาก้าเหลืองนะครับ เป็นประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอภูเวียง และจังหวัดขอนแก่นด้วย ตามด้วยกาชาดอำเภอภูเวียงท้องถิ่นชมพู ภูเวียงครับ นอกจากมีท่านวิภาเรืองประเสริฐกุลแล้ว ในกลุ่มสตรีนั้นก็จะมีท่านพัชชุดานันทยเพรี นายกเทศมนตรีตำบลภูเวียงหลายสมัย ปัจจุบันท่านมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 พัชชุดานันทยเพรี พร้อมด้วยคณะ ต่อไปจะเป็นท้องถิ่นอำเภอภูเวียงโดยท่าน บัญชาคุณกิติท้องถิ่นอำเภอภูเวียงและคณะ ลำดับต่อไปจะเป็น องค์การบริหารส่วนตำบล กุดขอนแก่น และต่อจากนั้นขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานพิธีได้กล่าวถวายราชสดุดีพระเกียรติคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้านายเฉลิมชัยชลธาร นายอำเภอภูเวียง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน สมาคม ชมรม สโมสร ตามกตัญญูกตเวที และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงเป็นอัจฉริยะบุคคล และทรงสร้างสรรค์มหาราช เสด็จพระบรมราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม นับเวลาที่ทรงปกครองสยามประเทศได้ 42 ปี พระราชกรณียกิจที่ได้ทรงปฏิบัติในรัชสมัยของพระองค์นั้น มีอเนกอนันต์เหลือขนานับได้ ให้ก้าวหน้าทันสมัย เป็นแบบกระทรวงทบวงกรม ดังเช่นอารยประเทศ กำลังแผ่ขยายคุกคามประเทศที่ด้อยพัฒนา ทั้งในเอเชียและแอฟริกา แต่ด้วยพระปรีชาสามารถยิ่ง ทำให้ประเทศไทยยังคงดำรงความเป็นเอกราชตลอดมา ด้านเศรษฐกิจ พระองค์ได้ปรับปรุงระบบการคมนาคมต่างๆ เช่นการรถไฟ ถนนหนทาง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศ ได้อยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากัน ด้านความเจริญก้าวหน้าทางด้านสังคม พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงพื้นฐานด้านการศึกษา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความล้าหลัง ไร้ซึ่งความเป็นธรรมในสังคม จึงทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชบัญญัติการเลิกทาส รศ. 124 และให้มีการเลิกทาสโดยเด็ดขาด เป็นการปลดเปลื้องทุกข์ของพสกนิกรท่านนับแต่นั้นเป็นต้นมา พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรมอันประเสริฐ ทรงปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ประหนึ่งบิดาปกครองบุตร เป็นที่เทิดทูนศรัทธาของประชาราษฎร์เป็นอย่างยิ่ง ชาวไทยทั้งมวลจึงพร้อมกันขนานนามของพระองค์ว่า พระปิยมหาราช จนถึงปัจจุบัน แม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตเป็นเวลานานปี ประชาชนชาวไทยยังจดจำและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ โดยมิได้เสื่อมคลาย ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งเหล่าข้าราชการ และประชาชนชาวอำเภอภูเวียงทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ร่วมจิตอัญเชิญดวงวิญญาณของพระองค์ แม้จะทรงสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นใด ขอได้โปรดทรงรับเครื่องราชสักการะ ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ณ ที่นี้ด้วยเทอญ